Xiangling นี่คือตัวละครสามัญประจำบ้านที่ทุกคนปั้นไปลง Abyss ในสมัยก่อน ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็พูดตามตรงว่าเปอร์เซ็นต์การเล่นของ Xiangling เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แย่ถึงขั้นไม่มีใครเล่นนะครับ แต่ว่าในส่วนของแนวโน้มของการหยิบตัวละครอย่าง Xiangling มาเล่นเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆ ตั้งแต่patch 4.5 เป็นต้นมาแล้วครับ หรือก็คือเกือบปีเลยปะเออน่าจะประมาณปีหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นกับ Xiangling ในคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับคุณได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็ใครที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll ครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกันทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ
โอเค Xiangling นะครับผมนี่คือตัวละครที่แน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็คงรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้ แล้วก็คงจะปั้นกันเกือบทุกไอดีแล้วแหละ เพราะนี่คือตัวละครตำแหน่ง sub DPS หรือว่า off field DPS ที่แรงเป็นอันดับต้น ๆ ของตัวละคร 4 ดาวเลย จุดอ่อนของ Xiangling เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ นั่นคือในเรื่องของการกินพลังงานที่มหาศาลถึง 80 หน่วย แต่ตัวเองแทบจะไม่generate พลังงานธาตุนั่นทำให้มันล็อกว่าต้องเล่นกับเบนเน็ตเท่านั้นครับ เออจริงๆก็ยังมีทีมอื่นนะที่แบบไม่จำเป็นต้องมีเบนเน็ตก็ได้นะครับ แต่ทีมนั้นเนี่ยมันคือทีม overload ของเชฟรูทซึ่งแน่นอนว่ามันบังคับเล่นไฟฟ้ากับไฟนะครับผมนะก็จะแสดงประสิทธิภาพของ Xiangling ได้ไม่สุดเท่ากับเล่น Xiangling ระเหยเนาะแต่นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าตัวของ Xiangling เนี่ยค่อนข้างพึ่งพาเพื่อนในการเป็นแบตเตอรี่ละกัน นี่คือปัญหาที่ Xiangling มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่จะทำให้คนเล่นน้อยลงนะครับที่ผมพูดมา แล้วมันมีเหตุผลอะไรล่ะ ที่ทำให้คนเลิกเล่นตัวของ Xiangling กันไปนะครับ จริงๆจะใช้คำว่าเลิกเล่นก็ไม่เชิงหรอก เรียกว่าคนเล่นมันน้อยลง เพราะว่ามีตัวเลือกมากขึ้นดีกว่าครับ นี่คือเหตุผลแรกเลยนะผมนะ การที่ผู้เล่นมีตัวเลือกมากขึ้น ตัวเลือกที่นี้คืออะไรนะครับตำแหน่งของ Xiangling เนี่ยมันทับลายกับตัวละครหลาย ๆ ตัวที่อยู่ในธาตุไฟณปัจจุบันครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเพียงแค่ Xiangling อยู่ตัวเดียวในเกมเลยครับที่สามารถแปะไฟนอกสนามได้เต็มประสิทธิภาพ หรือแบบมีประสิทธิภาพสูงที่สุด แม้ว่าการมาของโทมะและเดย่าจะมาลดภาระให้ Xiangling ได้บ้าง แต่ก็ไม่มีใคร damage ดีเท่า Xiangling ในแง่ของ damage sup DPS เลยครับ จนกระทั่งการมาของมาวิกะและนักเดินทางธาตุไฟโอเคนักเดินทางธาตุไฟอาจจะ damage ไม่แรงเท่า Xiangling นะครับแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าการแปะไฟของนักเดินทางธาตุไฟเนี่ยมันดีในระดับเดียวกันกับพวกโทมะเดย่าอะไรพวกนี้เลย ก็จะทำให้ลดภาระในการหยิบ Xiangling ลงไปอีกนะครับแต่การมาของมาวิกะเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้น ตรงที่ว่า damage ของมาวิกะเนี่ยใกล้เคียงกันกับ Xiangling ครับอันนี้ผมพูดถึงตัวของ skill ธาตุนะ แต่จุดที่มันเด่นกว่าตัวของ Xiangling เนี่ยคือในเรื่องของด้วยความที่ว่า damage นอกสนามของมาวิกามันมาจาก skill ธาตุดังนั้นมันไม่ต้องใช้ค่าฟื้นพลังงานในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยค่อนข้างดีกว่า Xiangling ตรงที่ Xiangling เนี่ยเป็นตัวละครพึ่งเพื่อนเนาะอย่างที่บอกไป มันเป็นตัวละครที่จำเป็นต้องมีแบตเตอรี่อย่างเบนเน็ตหรือเชฟรูทนะครับแต่ว่ามาวิกะไม่จำเป็นต้องมีอะไรแบบนั้น เขาก็สามารถทำ damage นอกสนามได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นทางเลือกของผู้เล่นนะครับที่จะหยิบมาวิกะมา Xiangling ไม่ได้ผิดเลย แต่ว่าการมาของมาวิกะเนี่ยทำให้ในหลาย ๆ ทีมที่มันเคยมี Xiangling อยู่นะครับเปลี่ยนเป็นมาวิกะแทนนะครับผมยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยในทีมยุคสมัยใหม่อย่างเช่นโมลานีก็ใช้ตัวของเทพไฟแทนนะครับคินิชก็ใช้เทพไฟแทนชาชาใช้เทพไฟก็คงดีกว่าอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่ารวมไปถึงซิดาริวาเลซ่าแล้วก็ตัวของมิสกิด้วยเช่นกันนะครับตัวพวกนี้เนี่ยใส่ตัวของเทพไฟไปดีกว่าใส่ Xiangling อย่างแน่นอน หรือแม้แต่ตัวละคร gen เก่าๆครับที่ต้องการตัวแปะไฟ อย่างเช่นไรซ์ลี่ก็จริงๆไรซ์ลี่เนี่ยครับยังใส่ Xiangling ได้ดีมากๆอยู่นะครับแต่ว่าก็สามารถใส่ตัวของ มาวิกะไปได้เช่นกัน ก็คือมันเพิ่มตัวเลือกให้ผู้เล่นนั่นเองนะครับผมนะและการเพิ่มตัวเลือกให้ผู้เล่นตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้จำนวนการเล่นของ Xiangling เนี่ยลดลงไปนั่นเองนะครับแต่ว่าโอเคเทพไฟเนี่ยมันเพิ่งจะมา patch 5.3 นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงอาจจะยังบอกอะไรได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าในส่วนของกราฟเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนของปลายกราฟเองนะครับในกราฟที่ผมเอาขึ้นจอมาให้ดูเนาะตรง patch 5.3 เนี่ยจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การเล่น Xiangling เนี่ยก็พุ่งขึ้นเหมือนกันนะครับนั่นเป็นเพราะว่า patch นั้นมันอวยไฟให้เทพไฟนั่นเอง แต่ว่าหลังจากที่อบิสไม่ได้อวยไฟหรือว่าอวยไฟน้อยลงเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การเล่นของ Xiangling เนี่ยลดลงไปอย่างต่อเนื่อง จริงๆมันก็ถ้าดูจากเส้นกราฟเนี่ยมันก็ลดลงมาตั้งแต่ช่วง patch 4.5 แล้วแหละครับถ้าเกิดเรามองเป็นแบบว่าโดยเฉลี่ยลงมานะแต่เป็นว่าการมาของมาวิกาเนี่ยมีผลเหมือนกันนะครับทำให้ตัวของ Xiangling เนี่ยมีจำนวนคนเล่นที่ลดลงนะครับไม่มากก็น้อย แล้วถ้าเกิดเราไม่โทษมาวิกาล่ะเราสามารถโทษอะไรได้อีกนะครับนั่นคือเรื่องของความหลากหลายในการจัดทีมของเกมนี้ครับแน่นอนครับว่าทุกๆวันเนี่ยก็มีตัวละครใหม่เข้าเกมมาเรื่อยๆนะครับปัจจุบันนี่คือเลื่อนกันโคตรไกลเลยแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่แบบว่า Xiangling peak แบบเปอร์เซ็นต์การเล่นสูงๆในสมัยแบบเก่าๆเลยเราแบบไม่มีอเล็กชิโน่ไม่มีอะไรพวกนี้เนี่ยทีมที่เราเล่นเนี่ยก็คงมีอยู่ไม่กี่ทีมครับถ้าเราแบบนับย้อนกลับไปก็คงจะมีทีมเนชั่นกับโมกาน่าเนาะในยุคแบบเริ่มแรกเลยนะหลังจากที่โมกาน่ามันตก meta ลงไปเนี่ยก็มีทีมใหม่ขึ้นมาแทนนะครับอย่างพวกทีมไฮเปอร์บลูมแต่ในยุคไฮเปอร์บลูมเนี่ยเนชั่นก็ยังได้รับกระแสนิยมอยู่เนื่องจากว่า ตัวของ damage จากทีม Nation เนี่ยมันดีนะครับ แต่ไปไปมามาโผล่มาสักพักหนึ่งนิวเลตเข้ามาในเกมปุ๊บก็จะมีทีมตัวเลือกเพิ่มขึ้นไง จะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมไฮเปอร์บูมทีม Nation แล้วก็ทีมนิวเลตถูกไหมครับ3ทีมเลยนะ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยผู้เล่นก็จะเริ่มมีตัวเลือกใช่ไหมครับ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาหลังจากที่patch 4.5 ขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะเริ่มมีตัวละคร top tier มากขึ้น การมีตัวละคร top tier มากขึ้น หมายความว่ามีทีมที่หลากหลายเพิ่มขึ้น หรือก็คือมีตัวเลือกที่หลากหลายเพิ่มขึ้นในการหยิบไปลง Abyss นั่นเองทำให้การหยิบ Xiangling หรือว่าการหยิบทีม Nation ลงไปเล่นเนี่ยลดน้อยลงนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ทีมอาจจะต้องการเบนเน็ตแต่ไม่ได้ต้องการ Xiangling นะครับ แต่บางทีมอาจจะต้องการ Xiangling แต่ไม่ได้ต้องการเบนเน็ตเช่นมรณีอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะใช้คำว่าต้องการ Xiangling ได้ไหมในทีมมรณี ใช้คำว่าต้องการตัวแปะไฟซะมากกว่านะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีตัวของนักเดินทางธาตุไฟแล้วก็เทพไฟแล้ว ดังนั้นก็การใช้ Xiangling ในทีมมรณีเนี่ยก็เลยแทบจะหายไปเลยนั่นเองสำหรับคนที่ มีนักเดินทางธาตุไฟแล้วก็เทพไฟนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เหตุผลต่อมาเนี่ยครับก็จะมีความสอดคล้องกับเหตุผลก่อนหน้านี้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มีตัวละครให้เลือกเล่นมากขึ้น หรือมีตัวละคร top tier มากขึ้น หรือง่ายๆก็คือเขา power creep ตัวเก่าๆที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ยด้วยการสร้างตัวใหม่มาที่เก่งพอๆกันนะครับทำให้เรามีตัวเลือกในการหยิบ ซึ่งการกระทำแบบนั้นเนี่ยนอกจากจะทำให้มีตัวเลือกทีมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ยังทำให้ความต้องการเบนเน็ตสูงขึ้นด้วยเว้ยคุณสังเกตไหมว่าตั้งแต่patch หลังๆ มานี้เนี่ยครับหลายๆตัวแม้ว่าจะเป็นตัวละครแบบมีการเพิ่มความหลากหลายหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าต้องการตัว buff ATK อยู่ดี อย่างเช่นอเล็กชิโน เอมิลี่ คินนิชชาสกา มาวิกะ วาเลซ่านะครับผมนะ นี่คือขนาดแค่แบบเราตี scope แค่ตรง3บรรทัดนี้ยังมีตัวละครใช้ ATK เยอะมากขนาดนี้นะครับผม นี่ยังไม่รวมกับตัวเก่าที่ปกติก็ใส่เบนเน็ตอยู่แล้วอีกนะครับ คือความต้องการเบนเน็ตสูงขึ้น แต่ความต้องการ Xiangling ลดลง เพราะว่า Xiangling เนี่ยไม่ได้เป็นปัจจัยในการผ่าน Abyss นะครับ คือจริงๆมันเป็นปัจจัยในการผ่าน Abyss ในแง่ของทีม Nation แต่ด้วยความที่ว่าเรามีทีมให้เลือกมากกว่าทีม Nation เนี่ย เราเลยไม่จำเป็นต้องเล่นทีม Nation ก็ได้นะครับ ดังนั้นความจำเป็นของ Xiangling เนี่ยเลยลดลงนั่นเอง แต่ความจำเป็นของเบนเน็ตเนี่ยยังคงเหมือนเดิมหรือใช้คำว่าเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีตัวละครที่ต้องการ buff ATK เพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่การมาของเอียนซานแน่นอนครับว่านี่ก็ทำให้ ลดภาระของเบนเน็ตลงไปได้เยอะนะครับ ก็อาจจะทำให้ Xiangling มีจำนวนคนเล่นเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ อย่างเช่นชั้นหนึ่งเราใช้เอียนซาน buff ทีม อีกชั้นหนึ่งเราใช้เบนเน็ต Xiangling ทีม Nation ก็เป็นอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเหตุผลทั้งหมดที่ผมคิดว่ามันทำให้มีจำนวนคนเล่น Xiangling ลดลงนะครับ ทั้งเรื่องของความหลากหลายในการจัดทีมของเกมในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ทีม Nation อีกต่อไป หรือใช้คำว่าเราลดภาระให้กับทีม Nation มันจะได้ไม่ต้องใส่ใน Abyss ตลอดนะครับ คือเรามีตัวเลือกในการจัดทีมเพิ่มขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้เล่นนะครับ ผมมองว่าการใช้งาน Xiangling ที่ลดลงเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีว่าเกมนี้เนี่ยมีทีมที่หลากหลายเพิ่มขึ้นมากกว่าทีม Nation นะครับผมเพราะจำนวนการเล่นของ Xiangling ที่ลดลง มันไม่ได้หมายความว่า Xiangling มันกากลงนะครับแต่มันแปลว่าตัวละครในเกมนี้หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็มีศักยภาพในการเล่นคอนเทนต์ของเกมนี้ให้มันจบได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการ power creep ตัวที่มันเก่งอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าจะเป็นการสร้างตัวละครตำแหน่งเหมือนกันออกมาอย่างมาวิกะกับ Xiangling อะไรอย่างเงี้ยที่มีตำแหน่งซ้อนทับนะครับแต่แน่นอนว่ามาวิกะเนี่ยมันก็มีความเด่นในเรื่องของการ burst damage ซะมากกว่าในเรื่องของ damage จาก skill ธาตุนะครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า skill ธาตุของมาวิกาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในเหตุสำคัญเหมือนกันนะครับที่ทำให้ Xiangling คนเล่นลดลง เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อนุธาตุแล้วก็มันไม่จำเป็นจะต้องปั้นยากแบบ Xiangling นั่นเอง สุดท้ายเนี่ยครับผมสิ่งที่ผมจะบอกในคลิปนี้เนี่ยก็คือ ต่อให้ Xiangling เนี่ยจะมีจำนวนคนเล่นลดลง แต่มันไม่ได้แปลว่าตัวของ Xiangling เนี่ยกากลงเนาะดังนั้นสำหรับใครที่แบบกำลังปั้น Xiangling อยู่แล้วกังวลเรื่อง meta อะไรอย่างนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับ Xiangling เป็นตัวละครที่ยังติด meta เรื่อง damage อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าแค่มันอาจจะไม่ติด meta ในเรื่องของความนิยมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง damage เนี่ยนางติดแน่นอน เป็นตัวละครที่แรงระดับ top ของธาตุไฟอยู่ดีนะครับผมนะไม่ต้องห่วง ก็ประมาณนี้นะครับผมนะเอาเป็นว่าใครที่คิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงเนี่ยสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าใครอยากจะเสริมในจุดไหน หรือคุณคิดว่าเพราะอะไรคนเล่น Xiangling ถึงลดลงเนี่ยลองลงมาคอมเมนต์กันได้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป bye bye ครับผม